เปิดกล้องส่องคิวครับเดี๋ยวเราจะไปดูคิวน้องไบร์ท ศรีราชากันครับ เอาละครับกลับมาในช่วงนี้ช่วงเปิดกล้องส่องคิวครับ นะครับ ก็เรามาชม มาชมไม้คิวนะครับไม้คิวของน้องไบร์ท ศรีราชากันครับนะครับ นี่นะครับประเดิมก่อนเลยนะครับ น้องไบร์ทก็ใช้ ของคุณต้นแม็กซิมัสนะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างดู อ่า สวยไหมครับ นะครับ อ่ะมาดูไม้หน้าสอนหน้ากันครับดูสอนหน้า นะครับสอนหน้า นะครับ อ่า นี่ไม้หน้าไม้หน้าสอนหน้า คุณต้นแม็กซิมัสเนี่ย เห็นน้องไบร์ทบอกว่าสนับสนุนตั้งแต่น้องไบร์ทเริ่มเล่น Snooker ใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับพอดี ดูเหมือนว่า อ่า อ่ะโปรแกรมมันจะค้างนิดนึงครับ อ่าทีนี้ มาดูหัวคิวของน้องไบร์ทกันครับ หัวคิวของน้องไบร์ทนะครับ หัวคิวของน้องไบร์ทนะครับ เป็นยังไงบ้างดูรูปทรง นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูหน่อย ขยายให้ดูนิดนึง ดูเหมือนว่าจะถ่ายส่งมาไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ก้นกระทะเท่าไหร่นะครับเอาละครับสเปคของน้องไบร์ทที่ใช้อยู่นะครับเห็นน้องไบร์ทตัวแค่นี้นะครับแต่ใช้ไม้คิวยาวห้าสิบเจ็ดครับน้ำหนัก สิบเจ็ดจุดหก นะครับ balance นะครับ balance อยู่ที่สี่สิบสี่ครับแล้วก็ความใหญ่ของหัวนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดหก นะครับก็ถือได้ว่าเป็น สเปค มาตรฐานชายไทยนะครับ เก้า เก้าจุดหก นะครับ เก้าจุดหก อ่า นะครับก็ไม่ไม่ไม่เล็กนะครับก็ถือว่าไม่เล็กเพราะว่าผมเองก็ใช้สิบนะครับผมเองก็ใช้สิบ อ่าแล้วก็นี่คือไม้นี่ท้องนะครับนี่ท้องอ่ามาดูท้องหน่อย ท้อง นะครับ นะครับ ท้อง นะครับ อ่า มีตะเกียบด้วยนะครับไม้หน้า น่าจะสิบสองจำปานะครับน่าจะสิบสองจำปา นะครับ โอเค ก็ ถือได้ว่าเป็นสเปคส่วนตัวของน้องไบร์ทนะครับ น้องไบร์ท ศรีราชาอ้าวมา รางวัลนะครับในสัปดาห์นี้นะไอในในในเดือนนี้นะครับสิงหาคมนะครับใครที่ทำตามกติกาเงื่อนไขนะครับก็จะได้ลุ้นไม้นะครับจาก นิกคิวครับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับนี่รุ่นนี้เลยนะครับ อย่าลืมกติกานะครับกติกาที่ทำไว้นะครับที่แจ้งไว้นะครับแชร์สามกลุ่มนะครับแล้วก็ แคปหน้าจอเก็บไว้ เข้ามาพิมพ์ว่าแชร์แล้วสามกลุ่ม อี พี แปด นะครับ รายชื่อก็จะถูกบันทึกไว้ทุกๆ อี พี สัปอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเราก็จะจับรางวัลกันไม้คิวจากนิกคิวนะครับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับอาทิตย์หน้าจะมีการสัมภาษณ์น้องซันนี่จากที่อังกฤษเลยนะครับน้องซันนี่สละเวลามาเพราะว่าทางนู้นเนี่ยจะ ช้ากับเราหกชั่วโมงครับนะครับแล้วก็จะมาฟังเรื่องราวความเป็นอยู่นะครับของน้องซันนี่กันนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเกิดอะไรขึ้นกับน้องซันนี่ลุกขึ้นมาทำไม้คิวเอง นะครับสร้างแท่นกึงเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวน้องซันนี่จะเป็นคนให้คำตอบนะครับมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งสำคัญครับ ช่วงเวลาที่สัมภาษณ์นั้นตรงกับช่วงเวลาบ่ายโมงของน้องซันนี่ซึ่ง หลังจากเมื่อคืนนี้ได้คิวกันแล้วนะครับเมื่อคืนคุยกันถึงตีสามตีสี่เลยเพราะว่าน้องซันนี่กลับมาตอน หนึ่งทุ่มของเขาตรงกับของเราตีหนึ่งเมื่อวานผมก็คุยกับน้องซันนี่ยาวเลยเอาละครับผมมีเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวครับในช่วงเวลาที่ รอน้องเฟรมกำลังทำรายชื่ออยู่ซึ่งวันนี้ รายชื่อช่างแชร์นะครับแล้วก็ คำถามของน้องไบร์ทแล้วก็มีวันเกิดป่ะดูเหมือนว่าไม่มีเหรอเอ๊ะ
ไม่มีใครเข้ามา
มีมีมีคนมีมีคนเข้ามาบอกวันเกิดด้วยนะ
แต่ไม่ได้เข้ามา
อ๋อไม่ได้เข้ามาสงสัยจะลืมหรือเปล่านะครับ อ่า ใครที่กำลังคิดว่ากำลังจะทำโต๊ะสนุกเกอร์ เอาไว้ใช้เองที่บ้านหมายความว่าผมพูดผิดผมพูดผิดจะตั้งสนุกโต๊ะสนุกเกอร์ไว้ซ้อมเล่นเองที่บ้านนะครับพื้นที่ที่คุณต้องมีในบ้านนะครับอ่ะผมให้ดูครับ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมครับพื้นที่นะครับใครที่มีบ้านและมีพื้นที่อยากจะทำห้องเล่นสนุกเกอร์อยากจะตั้งโต๊ะสนุกเกอร์สิ่งที่คุณต้องเตรียมนะครับพื้นที่ห้องนะครับคุณต้องมีพื้นที่ด้านกว้างประมาณห้าเมตรโดยประมาณนะครับหรือว่าสี่เมตรแปดสิบสองเซนติเมตรโดยประมาณเอาเป็นว่าตีกลมๆห้าเมตรนะครับความยาวของห้องต้องมีประมาณเจ็ดเมตรนะครับ แล้วก็แรจะเมื่อถือเมื่อเมื่อคุณเตรียมห้องพื้นที่ตามที่ผมบอกนะครับกว้างห้าเมตรยาวเจ็ดเมตรนะครับ คุณจะได้สัดส่วนของการตั้งโต๊ะ ขนาด หกคูณสิบสองนะครับซึ่งมันจะพอดีในการวางโต๊ะลงไปแล้ว จากขอบโต๊ะถึงกำแพงนะครับจะมีระยะห่างหนึ่งเมตรห้าสิบหรือหกสิบนิ้วพอดีนะครับทั้งสี่ด้านเลย นะครับนี่คือเอ่อ นี่คือสัดส่วนของห้องที่คุณควรจะเตรียมนะครับเพราะว่ามีคนถามเข้ามานะครับว่าถ้าอยากจะทำโต๊ะสนุกไว้เล่นเองที่บ้านนะครับต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับห้องกว้างแค่ไหนนะครับก็ใช้ห้องกว้างห้าเมตรยาวเจ็ดเมตรนะครับใครจะเตรียมห้องก็เตรียมประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับขอบนะครับ ด้านข้างจากขอบโต๊ะจนถึงขอบกำแพงเนี่ยก็จะใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณใช้สูตรที่ผมบอกนี้นะครับพื้นที่ห้าคูณเจ็ดนะครับคุณจะได้ตั้งโต๊ะแล้วมีระยะห่างนะครับ ขอบโต๊ะถึงกำแพงเนี่ยเมตรห้าสิบพอดีนะครับแล้วคุณก็จะแทงสบายนะครับเอ่อเดินคิวแล้วก็ไม่ติดกำแพงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสัดส่วนของพื้นที่ที่ควรจะมีนะครับคือห้าเมตรคูณเจ็ดเมตรนะครับใครที่มีพื้นที่บ้านนะครับพร้อมอยากจะทำโต๊ะนะครับก็ เชิญครับนะครับนี่คือสูตรพื้นที่นะครับตั้งโต๊ะขนาดหกคูณสิบสองนะครับส่วนใครที่ต้องการจะลงโต๊ะเล็กลงไป ก็เอาพื้นที่ของขอบโต๊ะเป็นตัวตั้งนะครับคุณควรจะมีพื้นที่ต่อให้เป็นโต๊ะเล็กนะครับแต่พื้นที่ที่คุณจะต้องเผื่อไว้ในการแทงก็ยังต้องเป็นเมตรห้าสิบอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเอาเมตรห้าสิบเป็นตัวตั้งครับแล้วคุณก็จะรู้ว่า อัตราส่วนของห้องควรจะได้แค่ไหนนะครับ ใครที่ตั้งโต๊ะสิบฟุตก็เอาโต๊ะสิบฟุตตั้งแล้วก็คำนวณจากขอบโต๊ะไปอีกเมตรห้าสิบนะครับใครที่ตั้งโต๊ะหกฟุตเล็กลงมาหน่อยก็ใช้วิธีคำนวณก็คือจากขอบโต๊ะออกไปอีกเมตรห้าสิบคุณก็จะได้พื้นที่ในการทำงานในการเล่นสนุกเกอร์แล้วก็คำนวณโต๊ะด้วยนะครับอ่า มาคำถามอ๋อมีคำถามเหรอครับน้องเฟรมบอกว่ามีคำถามมา เอ่อ ถามมาว่าถ้าบ้านห้าเมตรคุณ หัวท้าย เวอะไรอะเว เวเวลาติดชิ่งแทงไม่ได้อ๋อง่ายครับ
เวลา
ก็เดี๋ยวไปร้านวัสดุก่อสร้างนะครับหาซื้อค้อนสักอันหนึ่งครับก็ทุบกำแพงบ้านออก <laughs> มันติดใช่ไหมแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ อันนี้อันนี้ตั้งโต๊ะไปแล้วยังคุณสลาวุธถ้ามันถ้ามันตั้งไปแล้วอ่ะมันยากอ่ะอีกห้าเนี่ยคุณก็ทุบที่เหลือเนี่ยอีกห้าอีกแค่ห้าจุดห้าเอง <laughs> อ่ะ ได้หัวได้หัวคิวไปลองใช้ยังครับอ๋อสวัสดีคุณชัยวัฒน์นะครับได้แล้วผมลองแล้วผมลองแล้วผมลองแล้วนะครับก็ติดแล้วแต่ว่าเอ่อลองติดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปลองแทงแล้วก็เพิ่งจะลองติดแล้วก็ลองแทงยังยังตอบอะไรมากไม่ได้นะครับอ่าสวัสดีครับคุณอะไรเนี่ย คุณสงกรานต์นะครับสวัสดีคุณสงกรานต์ด้วยนะครับขอบคุณครับที่ช่วยแชร์นะครับ ในสัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับเราจะมีการสัมภาษณ์น้องซันนี่แล้วก็มาพูดถึงเรื่อง กาวที่จะติดหัวคิวครับว่ามีแบบไหนบ้างนะครับต้องใช้แบบไหนแบบไหนดีไม่แบบแบบไหนไม่ดีนะครับก็จะมาคุยกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ รายชื่อเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เพิ่มคนใหม่สงกรานต์
มีเพิ่มคนใหม่นะครับ
สงกรานต์
เดี๋ยวเราจะจับนะครับวันนี้เราจะมี เสื้อจาก เอส วัน นะครับ สี่รางวัลด้วยกันนะครับช่างแชร์สองนะครับแล้วก็คำตอบ น้องไบร์ทหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นของรางวัลในช่วง ช่วงท้ายสามรางวัลนะครับ เอ๊ะสามรางวัลสองสองรางวัลสองรางวัลวันนี้สองรางวัลครับตอนท้ายสองรางวัลนะครับเป็นหมวกอีกหนึ่งใบอ่ามา
มีมีไม่เยอะ
โอเค นะครับเดี๋ยวเราจะจับเลย
เอาใครก่อน
นะครับ
เอาคำถามก่อนใครตอบถูก
อ่าโอเคเอาคำถามก่อนนะครับ เอาคำถามก่อนคำถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีเพิ่มมาอีกคนนึง
อ่ามีเพิ่มเข้ามานะครับ เอาเร็วเร็วเร็ว
คุณอาร์ต
เร็วใครอยากจะใครอยากจะ ตอบเข้ามานะครับยังยังมีเวลาอ่ะ น้องเฟย์บอกว่า ให้โอกาสให้โอกาสนะครับ
อยากอยาก
นะครับ อ๋อสวัสดีคุณอาร์ตนะครับ สวัสดีพี่อาร์ตด้วยนี่เป็นไงเป็นไงอ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยผมโชว์หน่อย สวัสดีครับคุณอาร์ตนะครับ
เล่นเล่นเลย
อ่าโอเคน้องเฟรม
ถ้า ถ้าตอบคำถามผมจดไอ้นี่ไว้แล้วอะ จบแต้มไว้
อ๋อ คำถามคำถามคือคือจดไว้แล้ว
ใช่เซนจูรี่อ่ะ
นะครับ อาเซนจูรี่โอเค นะครับงั้นไปดูไปไปไปดูผู้โชคดีดีกว่า นะครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับนะครับจะได้ เห็นกัน คนที่ตอบคำถามมาแล้วตอบถูกคือน้องไบร์ทศรีราชาเนี่ยเขา เซนจูรี่ได้หนึ่งร้อยสามแต้มนะครับเป็นเซนแรกของเขานะครับ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงที่สุด ดูเหมือนว่าจะเป็นคุณสลาวุธถูกไหม
ใช่
อ่าคุณสลาวุธนะครับคุณสลาวุธนะครับคุณตอบมาใกล้เคียงที่สุดนะครับอ่า รางวัลแรกเลยนะครับ แล้วมีใครใกล้เคียงอีกอ่ะ นี่ไงคุณนก
มีมีมี
คุณนกนะครับคุณนกน่าจะเป็นคุณนกเดี๋ยวผมดูหน่อยจะได้ไม่พลาด
มีมีร้อยห้า
คุณนกคุณนก
อ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่าคุณนกนี่ไงคุณนกร้อยสามนี่
อ๋อ กี่โมงกี่โมง
คุณนก
ผมหลุดไปได้ไง
นี่
อืม
อ่าคุณนกนะครับ
ไม่ได้แชร์
อ๋อคุณนกไม่ได้แชร์ทำไมคุณนกไม่แชร์ให้ผมอ่ะคุณนก คุณนกต้องช่วยแชร์ด้วยนะครับก็ถือว่าเอ่อถ้าไม่ได้แชร์เนี่ยเอ่อ ก็จะตอบคำถามก็อาจจะไม่ได้ของรางวัลนะครับทีนี้เราต้อง เอ่อไปให้กับคนที่
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงมากกว่าก็เป็นคุณเอิร์ธเหรอ
อีธานฮัน
ไหนอีทะอ๋อผมอ่านผิดเหรอเนี่ยตายแล้วอ่านเป็นเอิร์ธ อ๋อนี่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 คนนี้คนนี้ ตอบมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองสามเอ๊ะอันนี้ให้หวยมา <laughs> เออนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับนะครับแหมเป็นผู้ได้รับรางวัลเป็นเสื้อ เอส วัน ครับสองรางวัลนะครับ ก็ได้ผู้โชคดีไปแล้ว นะครับ ก็ถือได้ว่า ร่วมสนุกกันทีนี้จะมาจับ รางวัลคนช่างแชร์ครับนะครับรางวัลคนช่างแชร์นะครับ คนช่างแชร์รางวัลเป็นเสื้อจาก เอส วัน สวยๆนะครับเมื่อสักครู่ที่ขึ้นให้ดูเป็นที่น้องเจลใส่อยู่นะครับ อ่า อ่ะโอ้ยตายแล้วลืมลืมให้ดู นะครับ อ่า มา ดูหน่อยดูหน่อยใครเอ่ย คุณทวัชชัย
ทวีชัย
อ้าวทวี ทวีชัยขออภัยผมอ่านผิด ทวีชัยนะครับ
ชะชัย
อ้าว ขออภัยขออภัยนิ้วมันใหญ่ครับ <laughs> นิ้วผมมันใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า คุณทวีชัย คุณทวีชัยชัยอะไรอ่ะ
ชัยกุล
ชัย ชัยกุลนะครับคุณทวีชัยชัยกุลนะครับก็ได้รับเสื้อนะครับ inbox เข้ามาครับนะครับ inbox เข้ามานะครับ
ให้บอกเข้ามา
เรื่อง อ่า inbox เข้ามานะครับคนที่ได้รางวัลนะครับ inbox เข้ามานะครับ
คุณสราวุธถามว่าเสื้อเลือกไซส์ได้ไหม
เสื้อนะครับเอ่อเลือกไซส์ได้ไหมน่าจะเลือกได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแจ้งกับคุณ S ไปนะครับว่า เอ่อ <coughs> ว่าเป็นไซส์อะไรนะครับเลือกไซส์น่าจะได้ครับคุณสลาวุธบอกว่าหนึ่งร้อยสามถูกแล้วนี่ครับก็หนึ่งร้อยสามเขาไม่ได้แชร์ไงครับ ไม่ได้ช่วยแชร์นะครับแต่ตอบคำถามเข้ามาคุณนกก็คุณนกคุณนกน่าจะเคยเข้ามาตอบคำถามหลายครั้งแล้วนะครับแต่ครั้งนี้อาจจะลืมหรือเปล่าลืมว่าต้องช่วยแชร์ก่อนทำตามกติกานะครับขอบคุณทุกๆคนครับที่ทำตามกติกานะครับแล้วก็ มาถึง รางวัลต่อไป นะครับอ่ะอันนี้ รางวัลต่อไปนะครับเป็น เสื้ออีกหนึ่งตัวครับเป็นช่วงรางวัลในช่วงท้ายนะครับ มีเสื้อกับหมวก ให้เสื้อกับหมวกนะครับ ให้เสื้อกับหมวก เสื้อ เอส วัน ครับอีกหนึ่งตัว นะครับ ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะใช้โชคดีอ่ะ
ผิด
เปล่าผิดข้างขออภัยขออภัย
พิสิทธิ์
คุณพิสิทธิ์นะครับคุณพิสิทธิ์นะครับ อ่าคุณพิสิทธิ์
ชาญศรี
ขออ่านหน่อย
ชาญศรี
ชาญศรีคุณพิสิทธิ์ชาญศรีครับ อ๋ออย่าลืมพิมพ์หนึ่งด้วยไหนขอดูหน่อยอยู่ไหมคุณพิสิทธิ์นะครับแต่แต่เมื่อสักครู่นี้อยู่กันทั้งนั้นนะครับ คุณพิสิทธิ์อยู่ไหม คุณพิสิทธิ์
อินบ็อก
อ่า inbox มานะครับ
โอเคทวีใส่เถอะ
อ่า inbox มาครับพิมพ์หนึ่งด้วยนะครับคุณพิสิทธิ์ แสดงตัวหน่อยนะครับ แสดงตัวหน่อย ในอาทิตย์หน้านะครับเราจะสัมภาษณ์น้องซันนี่แล้วก็จะจับไม้คิวเดือนสิงหาคมนี้เป็น ไม้คิวหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ของนิกคิวนะครับใครที่สะสมมา
อันนี้อะไร
อันนี้คุณ
สุพล
ใช่ครับเดี๋ยวคุณพิสิทธิ์ยังไม่แสดงตัวมาเลยอ่ะ คุณสุพลได้เสื้อเหรอ ถ้าคุณพิสิทธิ์ยังไม่พิมพ์หนึ่งเข้ามาผมถือว่าสละสิทธิ์นะครับ เสื้อก็จะเป็นของคุณสุพลทันที อยู่ไหม
ไม่อยู่
คุณสุพลอยู่ไหมครับคุณสุพลพิมพ์หนึ่งเลยถ้าอยู่พิมพ์หนึ่งเลยครับ ผมถือว่า สุพลอยู่ไหมครับ คุณสุพลวังตาลนะครับคุณสุพลวังตาล ช่วงนี้อากาศ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงครับ ปรับกล้องนิดนึงครับ โอเค อยู่ไหมครับคุณสุพลอ่ามาแล้วคุณสุพลได้เสื้อนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับ เสื้อนะครับ
เสื้อ เอส วัน
เสื้อ เอส วัน อ่าทีนี้รางวัลต่อไปเป็นหมวกสวยๆครับ รางวัลต่อไปเป็นหมวกนะครับเป็นหมวกเป็นหมวก ให้ดูนิดนึงเพราะว่ามีคนได้รางวัลแล้วก็ไปรีวิวให้นะครับ เป็นหมวก เป็นหมวกนี่กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋เวก้าสวยมากครับเป็นหมวกจากโตโยไทยนะครับ ซี อาร์ วัน และ ซี อาร์ วัน เอส ยู วี นะครับก็ เป็นหมวกของพรีเมียมทุกอย่างครับ นะครับนอกจากยางเกรดพรีเมียมแล้วหมวก accessory ของ souvenir ที่มอบให้นี่คือเป็นของ ของพรีเมียมทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับก็ นะครับอ่า รางวัลนี้เป็นรางวัลหมวกครับ นะครับ ใครเอ่ย
กลับหัว
อ่ะกลับหัวขออภัยขออภัย คุณ
อาทิตย์เกาะแก้ว
คุณอาทิตย์กอบแก้ว
ได้เพียง
คุณคุณอาทิตย์ได้ไหมยังเนี่ยหมวก คุณอาทิตย์อยู่เปล่า เอ๊ะคุณอาทิตย์เคยได้หมวกยัง
จำไม่ได้
ยังไม่ได้เนาะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้อยู่หรือเปล่าคุณอาทิตย์คุณอาทิตย์พิมพ์หนึ่งมาเลยถ้าอยู่ ช่วยปรับหน่อย
อ๋อลืมรอแล้ว อยู่ครับอยู่
อ่าอยู่มาแล้วโอเค นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ คนที่ได้รางวัลทั้งหมดนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ อ่าหมดแล้ว นะครับ
อ๋อ
มีมีมีใครอะไรอีกอ่ะ <laughs> คุณอาทิตย์บอกยังไม่ได้
มีมี ทวีชัยเขาสละสิทธิ์
อ๋อมีคุณทวีชัยเหรอใครอ่ะ
เขา inbox มาบอกสละสิทธิ์
เดี๋ยวก่อนนะทวีชัยทวีชัย ทวีชัยเป็นรางวัลเสื้อป่ะ
ใช่
อ่ะโอเคงั้นจับโอ้โหมีคนสละสิทธิ์
เสื้อเอส วัน
อ่ะเสื้อ เอส วัน มาเดี๋ยวผมจับอีกหนึ่งรางวัล คุณสงกรานต์ว่ะถ้าผมดูกลับหัวอย่างนี้
ใช่ครับสงกรานต์
คุณสงกรานต์
นามสกุลอะไร
คุณสงกรานต์เดี๋ยวนะนี่นี่เมื่อกี้เข้ามานี่ อ่ะไปไหนละ คุณสงกรานต์
อ่าใช่ใช่
คุณสงกรานต์อยู่ไหมครับพิมพ์หนึ่งเลยครับ เสื้อ เอส วัน เป็นของคุณครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมหาก่อน สงกรานต์ คุณสงกรานต์นะครับ คุณสงกรานต์ครับ ผม ขอโฟกัสนิดนึงครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ เอาละ คุณสงกรานต์อยู่ไหมครับสงกรานต์อยู่พิมพ์หนึ่งมาเลยอ่ามาแล้วครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสงกรานต์ด้วยครับเป็นเสื้อ
ใช่
เอส วัน inbox มาเลยนะครับ นะครับ ก็ได้เสื้อสวยๆจาก เอส วัน นะครับ มอบให้นะครับอ่ะไปดูอีกทีแล้วกันนะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นเสื้อสวยๆสไตล์ เอส วัน นะครับ แล้วก็ใครที่นะครับไปชมการแข่งขันนะครับ หกแดงนะครับที่แฟชั่นนะครับเขามีกิจกรรมดีๆด้วยครับทายผลแชมป์นะครับแล้วได้ลุ้นแอร์ Eminent นะครับซึ่ง กติกาง่ายๆก็คือส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ R นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อคนที่ได้แชมป์แล้วก็ส่งไปที่ ดอกจันนะครับเอาไม่ได้ดอกจัน sharp สี่ห้าศูนย์ สี่สองเก้าเก้านะครับก็ไปลุ้นรางวัลกันนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆของทาง Eminent Air นะครับที่จัดให้กับผู้ที่เข้าไปชมกันนะครับเอาละครับก็ วันนี้เส้นทางนักกีฬาครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ซึ่ง ประกอบไปด้วยโตโยไทยครับนะครับ ซี อาร์ วัน และ ซี อาร์ วัน เอส ยู วี ยางเกรดพรีเมียมนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณแพรไม้ฟู้ดการ์เด้นครับนะครับหัวหินนะครับถนนคันคลองนะครับแล้วก็ขอบคุณนิคคิวนะครับ สำนักงานใหญ่อยู่จันทบุรีครับแล้วก็ที่ร่มเกล้าซอยห้าด้วยในกรุงเทพนะครับแล้วก็เอเชียคิวครับพุทธบูชา สามสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับแล้วก็ Impression Q หัวหมาก ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชัยคิวนะครับพุทธมณฑลสายสองนะครับ ทางเข้าวัดบุญยประดิษฐ์แล้วก็ขอบคุณ Life Q ครับน้องใหม่เลยนะครับอยู่ที่วัชรพลซอยสี่นะครับก็ดูแลโดยคุณอ้วนสอยดาวนะครับพร้อมทั้ง The Hunter Club Snooker ถนนกาญจนาภิเษกครับอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่อยู่ที่เดียวกับเชฟกระทะเหล็กเลยครับนะครับอยู่บริเวณด้านขวามือแล้วก็ ขอบคุณ Q Sport Thailand ครับพี่ปืนปักคองนะครับก็ใครที่สนใจก็ติดต่อไปได้นะครับสำหรับพี่ปืนใครที่อยากจะถ่ายรูปสวยๆได้รูปสวยๆในวันงานของคุณนะครับก็ติดต่อไปได้นี่คือผู้สนับสนุนรายการของเราขอขอบคุณไว้ตรงนี้นะครับทางเส้นทางนักกีฬาสัปดาห์หน้าฝากติดตามด้วยนะครับเราจะสัมภาษณ์สดน้องซันนี่นะครับซันนี่สายล่อฟ้านะครับ นะครับซึ่งสัมภาษณ์สดผ่านอยู่ที่อังกฤษเลยนะครับแล้วก็มาติดตามเรื่องราวการเป็นอยู่ของเขานะครับสิ่งที่เขาต้องทำลุกขึ้นมาโมไม้ทำทำไม้คิวใช้เองเลยเอาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ไปติดตามกันนะครับในอาทิตย์หน้านะครับแล้วพร้อมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับ กาวติดหัวคิวนะครับใครที่ อยากจะรู้ว่ากาวเนี่ยใช้ได้กี่แบบมีกี่แบบที่จะต้องใช้นะครับในการติดหัวคิวแต่ละครั้งมีกาวให้เลือกกี่ประเภทนะครับที่เหมาะสำหรับการทำหัวคิวก็ติดตามกันในอาทิตย์หน้านะครับวันนี้ เส้นทางนักกีฬาผมปั่นโวเคนและก็น้องเฟรมโวเคนนะครับก็หมดหน้าที่หมดเวลาแล้วจริงๆมีเวลาเหลืออยากจะคุยต่อซะด้วยซ้ำ <laughs> ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะครับฝนตกบ่อยก็ดูแลสุขภาพผมเองก็แย่เหมือนกันนะครับก็เพิ่งจะฟื้นเหมือนกันนะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้ครับนะครับในสัปดาห์หน้าติดตามกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนหมดหน้าที่แล้วครับสวัสดีทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามขอให้มีความสุขเรื้อรังครับนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเรื้อรังรักษาไม่หายนะครับเอาละครับอาทิตย์หน้าเจอกันสวัสดีครับ